จับหูนี่ติดเลย
คืออ๋อมือพี่จับอยู่งี้
ใช่ครับมาปุ๊บจังหวะมันรูดคัตเตอร์มาพอดีฟัน
อ๋อพี่ดึงออกมาจากกางเกงแล้วไอ้คัตเตอร์แบบใบใหญ่นะ
ใช่ครับแล้วก็แล้วแล้วใบมันรูดออกมาทันที ดึงมามันจังหวะ
ไม่โคตรคมเลยพี่
จับมาปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ยังมีครับ
ครับ
ฉายาของผม
อ่า
ก็จริง ๆ ที่ไปที่มามันฉายาผมมันมีอีกฉายาที่ว่าล่าใบหู
ล่าใบหูอ่าท่านผู้
ที่ไปที่มาดีกว่า
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนะคือวันนี้วันนี้เราคอนเทนต์เราก็คือพี่ราเชนสองกนกล่าใบหู ฟังดูอาจโหดใช่ไหมดูโอ้โหพี่เชนนี่ตัดหูคนแบบเจอใครไม่ได้นี่เฉือนหมดหรือเปล่าเดี๋ยวมาฟังฉายาล่าใบหูเนี่ย
ครับ
มาได้ยังไงและใครเป็นคนตั้ง
ครับ
นะครับเอาเอาเหตุการณ์ก่อนดีกว่าพี่เชน
ครับ เหตุการณ์ไม่พ้นเรื่องหญิงครับ ไม่พ้นเรื่องหญิง
วันนั้นเริ่มยังไงไปไหนพี่
ก็คือวันนั้นตอนเช้า
ครับ
ผมจะมีรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งรุ่นยี่ห้าเป็นเพื่อนสนิทกัน
กนกยี่ห้า ยี่ห้า
ครับ ก็เป็นเพื่อนสนิทกันก็จริงๆผมไปคนเดียวอยู่ตลอด แล้วไปมาเพื่อนคนนี้ขอตาม
ครับ
ไปส่งเด็กพาณิชย์อ่าดุสิต
พาณิชย์ดุสิต
ดุสิตอยู่แถวอนุสาวรีย์ นะครับเป็นเรื่องธรรมดา
โหนี่ถิ่น ถิ่นอินเลยนะพี่
ผมไม่เคยรู้
อ่า
จริงๆเพราะผมไม่ตีใคร
ครับเสาวรีเลย
นอกจากคอนเสิร์ตหรือว่าเนี่ยที่ไปจ้าเอ๋ปุ๊บ
ครับ ครับ
ผมไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นถิ่นใคร ตรงนี้พวกใครดูแลอะไรพวกนี้ผมไม่รู้เลย
อ่า อ่าอ่า
ผมรู้ว่าผมไปส่งหญิง
ครับ
แล้วก็เดินคนเดียวไปที่อนุสาวรีย์รอรถเมล์
อ่า
แล้ววันนี้ก็คือเพื่อนไปด้วย
สองคนดูโอ
สองคนดูโอเป็นเพื่อนรักกันเลย
อืม ครับ
พอส่งหญิงเสร็จก็เดินเดินมาเรื่อยๆมาตรงอนุสาวรีย์ตรงวงเวียน
ครับ ตอนนั้นก็หญิงไม่มีแล้วส่งเรียบร้อย
หญิงไม่มีละถ้าถ้าถ้าเอาหนกมาสองคน
เดินมาอีกฝั่งหนึ่ง อ่าครับ
วันนั้นก็เต็มยศเหมือนกัน หมายถึงว่าเพื่อนใส่ช็อป
อืม ครับ
แต่ผมใส่เสื้อขาว
พี่ใส่เสื้อขาว
ผมใส่เสื้อแขนยาวครับพอส่งหญิงคือสไตล์ผม
พับแขน สไตล์หล่อๆหน่อยพับแขนแล้วแต่เพื่อนใส่เสื้อช็อปไป
หล่อๆคือพับแขน ใช่ครับ
ครับ
แต่เพื่อนเอาง่ายๆของมีอะไรไหม
เอาวันนั้นพกของอะไรบ้างพี่อ่ะ
ผมมีคัตเตอร์อันเดียวเพราะปกติ
คัตเตอร์
คัตเตอร์จัมโบ้ครับ
อ่าอ่า
ธรรมดาผมจะพกสปาร์ต้า
ปกติจะพกสปาร์ต้าอ่า
ครับแต่ถ้าไปหญิงผมจะไม่พกเพราะผมไปทุกวันไม่เคยมีเรื่อง
อืม ครับ ครับ
ไปเจออย่างเช่น เด็กช่างกลที่แล้วแต่ช่างไหนก็แล้วแต่
อืม อืม
บอกเขาเห็น คือผมมาส่งหญิงเขาจะไม่ถามจะไม่อะไรคือเขารู้เลยโดยอัตโนมัติก็เหมือนผมว่า
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง อืม
ไปเจอโรงเรียนนี้
ครับ
มากับหญิง
ครับ
ผมก็ไม่ยุ่งไม่ถามก็คือให้เกียรติกัน
ครับครับพี่ อ่า
ก็คือปล่อยเขาไปเลย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปถามไปถามเหมือนไปหาเรื่อง
อืม
ก็เหมือนเราคิดว่า ถ้าเราไปส่งหญิง เขาก็ไม่ต้องถาม
อือฮึ ครับ
ก็เหมือนเขาก็ต้องมาหาเรื่องเรา
ครับ
แล้วไปมาปุ๊บวันนั้นเพื่อนเป็นคนที่ หาเรื่องตลอด
เพื่อนพกอะไรไปพี่
พกปืนครับ
พกปืนนะฮะอ่า
ครับ อ่า วันนั้นก็คือ เดินไปแล้วเจอกลุ่ม
ครับ
เอาง่ายๆก็คืออินทระเลย เกือบสิบคน
อืม ครับ
ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนมาไหนอะไรแล้วแต่ไม่รู้
ครับตรงเสาลีเลยอ่ะง่าย
ไม่ไม่รู้ว่าเขาจะมาอยู่ตรงนี้หรืออะไรก็เจอ
ๆอ่า
ซึ่งอินบางคนเนี่ยก็รู้ว่าผมมา
อ่า
มาส่งหญิง
ครับ
แล้วก็บอก ส่งเสร็จแล้วเหรอ
อ่า
ถามผมว่าส่งเสร็จแล้วเหรอ
แซวแซวเรานิดนึงนิดนึง
ใช่ส่งเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับโรงเรียน
อ่าอ่า
แล้วเพื่อนบอกไอ้คนเนี้ยมันไม่รู้
ครับ
มันนึกว่าอ่าเด็กอินเซล
นึกว่าหาเรื่องอ่า
หาเรื่อง บอกมีแล้วมันพกอยู่
พกตัว
พกตัวอยู่ก็ใจมันอยู่แล้วสิบคนก็ไม่กลัว
ครับ อืม
แล้วพวกนั้นคือมองแล้วมันเหมือนก็มีมีดมีอะไรแค่นั้นเอง
ครับ
ว่าแต่ปืนตอนนั้นคือไม่เกลื่อนรุ่นผมไม่เกลื่อนนะ
ไม่ค่อยพกกันเกลื่อนเท่าไหร่อืมอืม
เรื่องเรื่องปืนไม่เกลื่อน ถามว่าอยู่ดีมายิงกันไม่มี
ไม่มี
อันนี้พูดพูดถึงใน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 รุ่นในรุ่นก่อน
คือไม่สุดวิสัยไม่สุดวิสัยจริงๆจะไม่ยิงกันอ่า
ครับก็คืออย่างตีกลุ่มใหญ่เราเสียเปรียบ
ครับ ครับ
ถ้าเขาไม่ยอมแค่ยิงเบิกทาง
อ๋อ
ไม่ได้คำว่าจ่อยิงปั้งปั้งปั้งเรายิงขึ้นฟ้า
ครับพี่
ให้กระจายแล้วเราไป
ให้อาจารย์อ๋อ
ในรุ่นผมเป็นอย่างนี้จริงๆครับแต่รุ่นหลังก็คือผมไม่ขอพูดถึง
เป็นอย่างนั้นตอนนั้น อ่าโอเค
นะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่รุ่นแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยุคครับ
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยแล้วกันครับครับแล้วไงต่อพี่
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ก็คือ ท้าเกิดการท้าคือเพื่อนผมท้าเขา
ท้ากัน อ่า
ก็ถามว่า มึงยาวเหรอสิบคน
อ่า
เอาดิกูมีเออบอกกูมีมีแล้วมึงอย่าใช้นะ
เรามีสองคน อ่า
แล้วมาปุ๊บผมก็บอกเอาก็เอา
อ่า
แล้วมาปุ๊บเกิดตะลุมบอลกัน
เขาเขาเข้ามาหวดพี่เลย
ผมโดนอย่างเดียวเลย เพราะเพื่อนมันชอบผลักผมไปก่อน
ครับ
ก็คือให้เข้าหน้าก่อน
ให้ลุยไปก่อน
ให้ลงไปก่อนแล้วนี่มันก็ดูจังหวะเอา ก็คือมันก็อยู่อย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยแต่แต่คนผมตีเขาต่อยเขาก็คือผมคนเดียว
อืม อยู่ยังยักษ์ก่อนอ่า ตอนนั้นก็ตะลุมบอลใช้ไม้ใช้อะไรไหมพี่ต่อยกัน
ใช่ก็โดนหวดโดนเขาหวดผมมือ
อ๋อโดนหวดก่อน
ยังยังไม่ดึงอะไรเลย
ยังไม่ได้ดึงคัตเตอร์ออกมา
ยังไม่ดึงเวเตอร์มาเลยก็โดนหวดผมปักปักผมก็ปิดปิดปิด
ครับ อืม
แล้วมีอยู่คนหนึ่งเขาผมยาวกินผมยาว
ผมยาว
ผมก็ยาวผมก็จะฟ้าอันนี้ลวงเขาแล้ว
จะฟ้าผมเขางี้เหรอพี่อ๋อจับอย่างนี้
จะฟ้าผมแล้วแล้วไปโดนหู
เอาจริงดิ
แล้วแล้วไปโดนหูเขาคือจับหูนี่ติดเลย
คืออ๋อมือพี่จับอยู่งี้
ใช่ครับ
คือตอนแรกจะจะจับผม
จะจับผมจะดึงจับผม
แต่ไปโดนโดนหู
ใช่ครับ
อ่าต่อเลยพี่
แล้วมาปุ๊บจังหวะมันรูดคัตเตอร์มาพอดีฟัน
อ๋อพี่ดึงออกมาจากกางเกงแล้วไอ้คัตเตอร์แบบใบใหญ่นะ
ใช่ครับแล้วก็แล้วแล้วใบมันรูดออกมาทันที
อือหือ
มันไม่ได้ไม่แก๊ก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 เลยก็คือดึงมามันจังหวะ
แม่งโคตรคมเลยพี่
จับมาปุ๊บ ปุ๊บใช่ครับ
พี่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเพราะความคม
คือด้วยด้วยเพราะคือเราโดนลุมด้วยใช่ไหมพี่
มัน มันมันไปโดยอัตโนมัติไม่ได้ตั้งใจใช่ครับใช่ครับ
คือสู้สู้สู้ อ่าครับ
มันก็เลยไปโดนหูเขา มันเหลืออยู่นิดเดียวแต่ไม่ได้ทั้งใบ
อ่า
ก็คือขัดตรงเนี้ย
ตรงครึ่งหนึ่งตรงนี้แหว่งไปเลย
ครับพอฟันเสร็จพอพอแหว่งเสร็จปุ๊บมันเหลือนิดนึงมาปุ๊บ
อ่าอ่า
จังหวะนั้นผมก็บอกมึงเข้ามามึงเข้ามา
อ๋อคือเอาคัตเตอร์อย่างนี้
ใช่มึงเข้ามาแล้วเพื่อนก็อยู่อย่างเงี้ยบอกอีกนานไหมผมก็ถามว่าเออบอกมึงอีกนานไหมมึงล้วงอยู่นั่นเลย
ยังไม่ยิงใช่ไหม กูโดนลุมแล้ว
เอออีกนานไหม
อ่าอ่า
ซึ่งผมก็โดนก็คือน่วมเหมือนกันโดนตีแล้วเงี้ยคือช่วงนั้นผมโดนจนแบบผมลืมตัว
โดนเนื้อเหมือนกันนะพี่ เริ่มเบลอร์แล้วเหมือนกันนะพอโดนโดนลุมไงพี่
เริ่มเบลอร์ครับ ไปครับก็จะดึงผมจะจิกผมแต่ไปโดนหูแล้วมาโดยอัตโนมัติ
โดนหู กรีดหูเลยครับ
ใช่ครับ ก็คือตอนแรกเราคิดว่ามันจะได้เหมือนเหมือนกรีด
เหมือนกิจทั่วๆไปอ่า
แต่แต่มันไปแหวกมันโดนเข้าเต็มเต็มใบมีด
อ๋อเราไม่ได้ตั้งใจง่ายๆ
ไม่ได้ตั้งใจครับ
ครับคือเหมือนก็สู้กันอ่ะง่ายๆอ่าครับ
ใช่ครับช่วงจังหวะที่จ่อๆกันเนี่ย
ครับ
เพื่อนก็อยู่เงี้ยเดินขึ้นหน้าแล้ว
อ่า อ่าอ่า
ก็คือกันให้แล้วมันรู้ว่าเราตกใจ
อ๋อ เอาปืนเดินเข้าไปขยับเข้าไปครับ
ใช่ครับมันรู้ว่าเราตกใจแล้ว
ครับครับ
จังหวะนั้นเราทำไงดีวะ
อ่าตอนนั้นคิดอย่างนั้นเลยเหรอพี่
คิดอย่างนั้นเลย
เดินขึ้นหน้าเปล่าพี่
มัน มันวูบอ่ะมันวูบ
เหรอ
มันไม่มี จะทำยังไงดีให้เรารอดสถานการณ์นั้น
อ่า อ่า
ธรรมดาผมเคยพกสปาร์ต้าแต่ในที่นี้มีมิตรจัมโบ้เดียว
ครับ อืม
แล้วผมก็โดนทะน่วมแล้ว
อืม
บอกมึงมา
เหรอ
ก็คือทั้งหน้าตาผมแล้วอาการอะไรมันออก
เหมือนลูกบ้าเลยเหรอ
เหมือนลูกบ้าครับเหมือนลูกบ้าครับ
เออเหมือนลูกบ้านะคือแบบโดนโดนเยอะไง
ใช่ครับบอก มากแต่เพื่อนก็คือทำไมมันไม่ยิงอะไรประมาณเนี้ยก็คือไม่ไม่ก็คือคุมไว้
อ่ายังไม่ยิงใช่ไหม คุมไว้
เพราะว่าอีกประมาณสามสี่คนมันอยู่กับเพื่อน
ครับ
ซึ่งจริงๆจะเข้ามาก็เข้าได้แต่มันก็กลัวที่ที่อยู่ตรงนี้
ครับ กลัวเพื่อนจะยิงอ่า
ใช่ครับแต่ถ้าไอ้ที่เหลือมันอยู่กับผมหมดเลย
ครับอ่า
คือคือมันเหมือนแยกสองอย่าง
แยกสองกลุ่ม
แยกสองกลุ่ม
ครับ
แต่ถามว่าเพื่อนยิงไหมมันมันยังไม่ยิงมันคุมไว้ก่อนมันคุมเพราะว่ายิงไปมันจะมีกี่เม็ด
ครับครับ เออ
อันนี้ต้องว่าบางคนสงสัย
ต้องต้องต้องลองดู สงสัย
ถ้าถ้ายิงไปปุ๊บมันมีกี่เม็ด
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกให้
ครับ
เดี๋ยวผมจะบอกให้ตอนท้าย
<laughs> อ่า อ่าตอนตอนหูก่อนพี่
แต่ผมก็ผมเอาคัตเตอร์มึงเข้ามามึงเข้ามาผมทำหน้าตาใส่
เออ
แล้วมาปุ๊บ ไอ้ไอ้พวกนั้นก็บอก เฮ้ยไปเว้ยไปเหอะมันบ้า
เอาเหรอ
ใช่ครับ
บอกพี่อย่างนี้เลยเหรอ
มันบอกไปเหอะมันบ้า
มันบ้าไปแล้ว
มันบ้ามันก็บอกแล้วมาปุ๊บเอาเพื่อนไปด้วย
เอาเหรอ อืม
แล้วมันก็เอามันก็พยุงเพื่อนไป
ครับคนที่ที่ที่เจ็บที่หู
ใช่ครับมันก็
จับหูอยู่อย่างนี้
จับหูอยู่ ครับ
อ๋อก็พาเพื่อนไปโรงพยาบาลงี้เหรอ
ใช่ครับ
พี่บอกอย่างนี้เลยเอาเหรอ
ใช่ครับ แล้วผมก็ออกไปตรงนั้นมาแล้วมาปุ๊บ พอมันนึกขึ้นได้เหมือนเราตั้งสติ
อ่า
ก็อินกับผมตอนนั้นก็คือไม่มีเรื่องอะไรกัน
ครับ
แล้วที่มีเรื่องอะไรครั้งนี้ก็คือเพราะเพื่อนปากไม่ดี
สุดวิสัย
ประมาณนี้
อ่า
มาไอ้หาล้วงก็อยู่นั่นแหละ
ครับ
แล้วมาปุ๊บ ผมไปถามเพื่อนเลยนะเหตุการณ์มันผ่านไป
ครับ อืม
แล้วก็ตั้งไอ้พวกอินมันว่าผมบ้าเป็นคนบ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องมันก็เริ่มไม่นั่น
เลือดมันก็ไหลเต็มเสื้อดิเสื้อขาวด้วย
ใช่ครับมัน เสื้อขาวครับเสื้อ
เลือดไม่เปื้อนเต็มเลย
เลอะทิ้งครับผมทิ้งกลับบ้าน
เสื้อต้องทิ้งเลยเหรอ
บ้านกลับบ้านต้องทิ้งครับซักไม่ออกมันเป็นคราบซึ่งผมก็จะเฉลยบอกว่าทำไมเพื่อนมันไม่ยิง
อ๋อ อ่า
เพื่อนบอกกูไม่ได้ลูกมา
พกแต่ตัวแต่ไม่มีลูกก็ได้แต่ขู่เขาอย่างเดียว
ครับ ไม่มีลูกครับ ใช่ครับ
ชักขู่บ้างอะไรบ้างไม่ได้แบบอย่างนี้
ใช่ครับ ครับ
หลวงเข้าหลวงออก
ไม่มีลูกครับถ้าดึงออกมาปุ๊บ
เขาก็รู้ดิ
แม็กไม่มีครับ
เขาก็รู้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ครับเขาก็รู้ครับก็คือ ตัวตัวปืนกับตัวแม็กอะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วมันจะเห็นโบอยู่
ครับพี่ ครับ
ก็เลยบอกไปชักได้แค่อย่างนี้อย่างนี้บอกบอก
ครับผมก็คือได้
ถามว่าบอกกูแล้วโคตรกลัวเลย
ครับ อื
บอก
ม
มึงคิดว่าถ้ากลัวออกมากูก็ยิ่งกลัวยิ่งกว่ามึงอีก ก็
ก็เท่ากับว่าเหตุการณ์ผ่านไปอ่ะครับพี่
เหตุการณ์ผ่านไปแล้วทีนี้
อ่ะแล้วไงต่อ
เหตุการณ์นั้นมันผ่านไปช่วงระยะหนึ่งอ่ะมันมันกี่วันกี่อาทิตย์ผมก็ก็จำไม่ได้
ครับ จำไม่ได้ครับพี่
แล้วมาปุ๊บจังหวะที่ว่าไปอยู่ในโรงเรียนเหตุการณ์อยู่ในเรียน
ครับ
ก็เจอเพื่อนจอมอำนี่แหละ
ครับเพื่อนจอมอำก็คือ
เพื่อนจอมคือโขชาน
โกชานคนเดิม
โขชาน
โกชานบอกว่าอะไรพี่
ก็ ก็เล่นอยู่หน้าสนามบอล
อ๋อพี่ไปเล่าให้เขาฟังเหรอครับพี่ไปเล่าให้โกชานฟัง
ฮะ ใช่ครับก็คือเราแหย่กันเล่น
ครับ
ปกติเราจะจะจะคุยกันเล่นมาชานบอกว่า เขาไปเล่นอะไรมาวิ่งเปิดอะไรไม่รู้
อืมคือแซวกันแซวกัน
ชานบอก ใครวะ
เออ
คำแรกคือใครวะ
อืม
เฮียแล้วกูจะรู้จักไหมกูกูกูไม่เคยรู้จักใครเลยแล้วมาปุ๊บก็แซว
ครับ ครับ
ก็คือเจ้าชาญก็ยังเน้นอยู่
ครับ
แล้วมาปุ๊บ เหมือนเหมือนผมไปแหย่เขาอะเขาก็เลยบอกว่า
ครับ
อ๋อตัดหูอินเหรอมึงอะตัดหูหนูมากกว่านี่คือที่ไปที่มาคือการล้อเล่นก็คือ การล่าล่าใบหูอินคือการล่าเห็ดหูหนู
อืม อืมโกชานก็มาแซวพี่เชน
ครับเขาจะเป็นคู่อำผมแซวครับ
ว่า อ๋อแต่จริงๆล่าเห็ดหูหนูพี่ชานก็ตั้งให้ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือใบหูนั่นเองอ๋อ
ล่าล่าเห็ดหูหนู ครับ ใช่ครับ ใช่ครับคือใบหู
ถ้าพูดจริงคือเขาเรียกว่าล่าใบหูแต่พี่ชานก็แกล้งอำเราเป็นล่าเห็ดหูหนู
ครับ ครับผม ครับผม
เพราะเพราะว่าเห็นพี่พี่เชนของพี่ชานเขาก็สนิทกับทางอินด้วยใช่ไหมในยุคนั้นอืม
ใช่ครับทางเขาจะสนิทกับอินแล้วก็รู้จักว่าถ้ามีเกิดมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะรู้ภายในใช่ครับ
ชาพี่ชานจะรู้ก่อน พี่ชานจะรู้ก่อน
ใช่ครับ
อื
ซึ่งคนในกนกก็รู้ว่าชาญเขาก็สนิทกับอิน
ม สนิทกับทางฝั่งอินด้วยใช่ไหมครับตอนนั้น
ครับ ซึ่งจริงๆในรุ่นพวกผมที่อยู่เนี่ยกับอินเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรกันไม่ค่อยเจอกัน
ครับ ไม่ค่อยตีกัน ครับ
แต่รุ่นหลังๆเขาเจอกันปะทะไงผมก็ไม่ทราบอีก
อ่าจบไปแล้ว
อีกเคสหนึ่ง
อ๋ออันนี้คือเหตุการณ์ที่ว่าล่าใบหูจริงๆไม่ได้ไปไล่ตัดใครหรอกสุดวิสัย
ครับผม ครับสุดวิสัยครับ
อ่าก็แบบ เฉือนไม่ทิ้งอ่ะแบบ
ครับ มัน
มันชุลมุนวุ่นวาย
มันมันจะเรียกว่าตกใจหรือว่า
ก็มีส่วนนะ
ก็มีส่วน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราโดยที่เราไม่ตั้งใจ
ครับ
มันก็เลยแล้วกลายเป็นคำพูดที่เรามาพูดเล่นกับชาญ
อื
ว่ากูเนี่ยล่าไปหูอินเขาก็เลยสวนมาพวกมึงอะไรล่าเห็ดหูหนู
ม ครับ โกชานี่นะทั้งแก๊งตั้งแก๊งหนองปลาไหล
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เห็ดหูหนูด้วยอ่าหรือว่าล่าใบหูนั่นเองพี่ชาก็ตั้งให้
เห็ดหูหนูครับ ครับผม ครับ
โดยโอเคราเชนอ่ะมีที่เล่าไปแล้วว่ามาจากไหนราเชนสอง
ครับผม ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของเขาว่าราเชนสองล่าใบหูคือที่มาที่ไปของสองเหตุการณ์นี้ถูกไหมพี่อ๋อ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ครั้งเดียวเรื่องหูนี่ครั้งเดียวใช่ไหม
ครั้งเดียวครับ ครั้งเดียวครับ
อ๋อจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีจิตใจโหดร้ายที่ไปตัดใครตลอด
ก็ ก็ผมเด็กเรียนไงผมบอกแล้วผมรับเรียนแต่ได้ในนั่นคือรับรับหน้าที่
ครับสู้ไง เราสู้ไง
ต่อสู้ครับ
เราสู้ไงครับ
แต่จริงๆบอกว่าความน่ากลัวของของเด็กอาชีวะจริงๆถ้าเราพูดคุยกัน
ครับ ครับพี่
บอกกันได้
บอกกันได้ใช่ไหม
บางทีเรามาผู้หญิงอย่างอย่างไปกับหญิงเนี่ยเขารู้เลยเขา
ขอกันได้
ขอกันได้บอกกันได้
อืม
หรือจะมาเที่ยว
ครับ
เหมือนในห้องผมอะ
อืม
มีอยู่เคสหนึ่งนะในห้อง ไปเที่ยวทั้งห้องเลยหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับ ครับ
มันจะมีศาลา
ครับ
ไปบอกเด็กเมื่อก่อนเด็กสากลยังอยู่
สากลอ่ะ
สากลยังอยู่สากลมาเต็มเลย
ครับพี่
แล้วก็ ถามว่าเด็กโรงเรียนอะไรบอกกนก
ครับ
แล้วมาบอกคำอะไร ไม่กลัวพวกบัว
เออ
แล้วมาบอกคำเดียวบอกว่า มาเที่ยวกัน
ครับ
มาดูหญิง
ครับ
บอกสากลบอกเออยังดีนะถ้าบอกมาเล่นนี่คงโดนแล้วล่ะผมบอกก็ก็เปิดเสื้อ
ถ้ามากระหญิงเขาไม่ยุ่ง
ใช่เขาบอกเปิดเสื้อให้ดูเลยบอกเขามี
เออ
บอกเขามีดีนะที่บอกเป็นอย่างนี้มาเที่ยวกัน
อืม
ก็คือถึงเป็นกนกก็แล้วแต่เขาก็ต้องต้องให้ให้กัน
อื
ก็เหมือนเวลาถ้าเขาเจอเราถ้าเขาขอเราเราก็ให้เขา
ม ครับครับพี่
เมื่อก่อนมันพูดได้ผมบอกจริงในยุคที่ปีสามศูนย์ถึงปีสามสามเนี่ยเป็นยุคที่
อืม
เป็นนักเรียนนักเลงที่ให้เกียรติกัน
ครับ ครับ
ก็คือบอกกันได้เอาก็เอาไม่เอาก็คือไม่เอา
อืม ครับอันนี้คือที่มาที่ไปของล่าใบหูนั่นเองอ่ะแล้วพี่ผมย้อนกลับไปนิดนึงพี่เชน
ครับ
แล้วอินอินอินคนนั้นอ่ะท่านที่เสาวรีนี่เป็นแก๊งอะไรสามเก้าเห็นเขาพูดพูดกันใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วรู้มันเป็นใครอะไรยังไงตอนนั้นมีได้ไปสืบหรือว่าถามโกชาญอะไรบ้างไหม
จริงๆอ่ะรุ่นที่ผมเรียนเนี่ยคำคำว่าโกนู่นอ่าฉายานี่
ครับ อืม
มันน้อยมาก
ไม่รู้จักฉายากัน
เราเราไม่รู้จักกันหรอก
เออ
อย่างไปบูรณพลเนี่ยเราไม่รู้คนนี้ใคร
ไม่รู้
แต่ถ้าเป็นตัวแป้งจริงคือโชกุนมันติดหู
ตอนนั้นโชกุนดังมาก
ครับโชกุนก็อยู่ในรุ่นพวกผม
อืม ครับยุคเดียวกัน
ยุคเดียวกัน
ครับ
อย่างเงี้ยติดหู
ได้ยินแน่นอน
นะครับแต่ถ้าอย่าง เอาง่ายๆขอโทษนะบิลลี่
อ่าบิลลี่
บิลลี่กับผมเนี่ยผมก็ไม่รู้จักบิลลี่
อ่า อ่าในยุคนั้นอ่า
ครับถ้าบอกถ้าเล่นกันเนี่ยก็หาตัวไม่เจอว่าเป็นใครประมาณนี้
อืมอืมก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครด้วย
ครับไม่รู้เป็นใคร
ครับ
เพราะว่าฉายาหรือว่าอะไรต่างๆมันมันน้อยมาก
ตอนนั้น
ไม่เพิ่งจะมาตั้งกันช่วงหลังๆผมว่าตั้งตั้งช่วงหลังมากกว่าที่มีฉายามีอะไรตามตามท้าย
ช่วงหลังๆนี่เองอืม ยิ่งยุคโซเชียลขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เรียกบ่อยเข้ามันติดหูเด็กๆเข้ามาอ่านอ๋อพี่นั้นพี่นี้
ถูกครับ ครับ
ฉายานั้นฉายานี้มันจะติดหูแต่สมัยที่พี่เชนเรียนเนี่ยมันไม่ได้มีฉายา
ใช่ครับ ใช่ครับ มันไม่มีฉายาครับใช่ครับ
โจ่งแจ้งขนาดนี้แบบ ติดหูขนาดนี้
ใช่ครับอย่างผมตอนที่เรียนกนกเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งนะ
ครับ
อ่าอย่างผมตัวใหญ่อย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนในห้องเขาจะเรียกว่าไอ้ยักษ์
ครับ ไอ้ยักษ์
ไอ้ยักษ์
โอ้เราตัวใหญ่
ตัวใหญ่
อ่า
ก็เหมือนกับโรงเรียนอื่นผมก็เชื่อว่ามีตัวใหญ่เรียกไอ้ยักษ์เออแต่รุ่นแต่รุ่นผมเนี่ยมี
มีไอ้ยักษ์เออไอ้บึ้มไอ้ ไอ้ยักษ์ไอ้อะไรเงี้ย
จะมียักษ์สองคน
ครับ
มียักษ์ผมรอบรอบภาคปกติ
รอบเช้า
รอบเช้าแล้วมียักษ์บ่าย
ครับ ยักษ์บ่ายด้วย
ถ้าเรียกจริงๆคือยักษ์เนื้อ
ยักษ์เนื้อ
คือติดเนื้อ
ติดเนื้อครับอ๋อ
อ่าประมาณนั้นก็จะมีสองคน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อืม
ตัวใหญ่ถ้าในคุณคุณในโรงเรียนเขาจะเรียกผมยักษ์
ยักษ์ใช่ไหมพี่
ครับแต่ถ้าในในในทั่วไปเรียกผมราเชน
ราเชนสอง
ครับ
ราเชนสองเพราะว่าพี่ไปขออนุญาตมาแล้วใช้ราเชนสอง
ครับ อันนั้นต้องทำ
เขียนรถเมล์ด้วยใช่ไหมพี่ราเชนสองคือ
เขียนรถเมล์ ทั้งทั้งพ่นทั้งเขียนครับ ก็
พอขึ้นรถนี่คือเขียนเลย
เขียนเลยครับ
แล้วเหรอ
เขียนต่อหน้ากระเป๋ารถเมล์เลย บอกอยากให้พวกมึงรู้
ว่ากูเนี่ยราเชนสอง
เออใช่ครับ
อ๋อเหรอ เออแล้วพ่นไหมพี่มีไปพ่นมีอะไรไหม
มีครับมีก็กำแพงทั่วไปรถเมล์ก็พ่น
อ๋อ ราเชนสอง
ข้างข้างรถเมล์อะไรพวกเนี้ย
ราเชนสองเลยเออ
ครับผม ราเชนสอง
แห่งหนองปลาไหล
ไม่ได้เขียนตรงนี้ครับ
แต่ว่าหมายว่าพี่อยู่หนองหนองปลาไหลถูกไหมพี่ตอนนั้นที่โกชานเขาตั้งอะนะเออเป็นแก๊งหนองปลาไหล
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
รู้กันเพราะลงบ้านตรงนั้นลงลงป้ายนั้นใช่ไหมครับขากลับบ้านนะพี่
ครับ ครับ ใช่ครับ
ขาไปขากลับเงี้ยแล้วก็ออกตรงนั้นอืมอันนี้คือเหตุการณ์หนึ่งที่ที่
ขาไปขากลับ ก็
ที่หูที่หูอะนะอืมแต่ก็คือตอนหลังมาเราอย่างที่ผมถามเมื่อกี้ครับพี่พี่เชน
ระทึกนะ ครับผม
มันก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครถูกไหมพี่อืมมันก็เรียนจบกันไปห่างหายกันไปก็มันคือวิถี
ใช่ครับ มันวิถีครับ
เราเจ็บเขาเจ็บพี่ไม่ได้มาตามล้างแค้นคืนอะไรกันถูกไหมอืมเป็นเหตุการณ์นั้นไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จริงๆนะครับเวลาถ้าเราไปทำใครอะทำใครวะ
เออ
เขาพูดถึงใครบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้ไม่รู้ครับ
เออที่จำไม่ได้ เออ
แล้วอย่างอย่างเด็กกวสอ่ะ
ครับ
หน้าบ้านเราเราอะหน้าป้ายรถเมล์หนองปลาไหลเราอะ
ครับ ครับ
เล่นใครไม่ได้
อ่า
แล้วมีเช้าวันหนึ่งอ่ะผมไปยืนที่บ่อนไก่
ครับ
ก็ก็เห็นเขายึกยักยึกยักกับบนรถเมล์
อืม
เอ๊ะจะขึ้นยังไม่ขึ้น พอปุ๊บมาปุ๊บลงมาผมขึ้นไปปุ๊บ
อืม
ไปเจอเด็กกวสนั่งอยู่สามสี่คน
ครับ
แล้วในเนี้ยมีมีดผ่าแตงโมชักไม่ขึ้นครับ
ตัวพี่เหรอ
ในว่าเวลานั้นชักไม่ขึ้นมันติดเสื้อมันรีบด้วยอะไรเงี้ยปุ๊บ
อ่า ครับครับ
ไปมาปุ๊บก็เลยต่อย
ต่อยกัน
ต่อยผมต่อยเขาอย่างเดียว
อืมอืมอืม
สุดท้ายคือตาปิด
หน้าหน้าบ้านเราหน้าหน้าป้ายเรา
เขา หน้าป้ายหน้าหน้าป้ายทางบอลไก่
อ่าบอลไก่
บอลไก่ไปปุ๊บเขาก็ปิดตามาอีกวันหนึ่ง
อืม
แล้วมาปุ๊บ ได้ได้ข่าวว่าในโรงเรียนอ่ะหาคนว่าใครไปต่อยเด็กกวส
ครับ ในโรงเรียนพี่เอกนก
ใช่ครับเขาก็หาเขาบอกว่าไอ้คนเนี้ยมันเป็นน้องชายอ่ะ
อ่ะน้องชายกนกอีกทีหนึ่งพี่ชายเรียนกนก
ใช่ครับ ใช่ครับผมต่อยก็ตาปิดไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เลยบอกโชคยังดีที่ชักมีดไม่ได้
ก็เลยไม่ได้ฟันเขาแค่ต่อยอย่างเดียว
ครับใช่ครับก็คือเขาก็ปล่อยให้ต่อย
อ๋อ เขาก็ไม่ได้สวนอะไรเราอืม
เขาไม่สวนเขาก็เห็นเราชักมีดอยู่ถ้าเขาสวนคงคงโดน
เขาเห็นเรามีของ คือเขามองว่าพี่มีของด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือแบบเอ้ยโหโดนต่อยดีกว่าโดนฟันอ่ะถูกไหมพี่ถ้าพี่ชักได้พี่ฟันแน่นอนเออเขาก็เลยคิดว่าเอ้ย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคก็มันก็คืออย่างที่ผมบอกมันคือวิถี
ใช่ครับเป็นวิถี
ได้เขา เราก็เล่นเขาไปเยอะ
ใช่ครับ
เอาตอนที่พี่โดนบ้างดีกว่าพี่ที่ที่บอกโดนเอ่อฟาดตรงตรงคิ้วเนี่ย ที่มีแผลเป็นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่เชนเนี่ยเห็นตาขวาพี่เชนเนี่ยฮะเกือบบอดเห็นไหมฮะ เข้าไปถึงตาตาขาวเลยใช่ไหมพี่เนี่ยโดนตีเนี่ยนะฮะตาข้างเนี้ย
ตาขาว หนัง หนังตาต้องติดกับลูกตาเลยครับพี่ต้องต้องเย็บผ่าตัดฮะผ่าตัด
ต้องเย็บเลยใช่ไหมพี่อ๋อเอาผ่าตัดใหญ่เลยเหรอพี่
ผ่าตัด
เนี่ย
ถ้าถ้าไปถึงตาดำก็บอด
ท่านท่านพี่เชนหันหันนิดนึงเนี่ยนะฮะโห ถือว่าเป็นแผลเป็นเนี้ยเห็นเห็นเห็นได้ชัดเลยนะพี่นะ เห็นได้ชัดเลยนะพี่นะฝั่งนี้นะ
ครับ ถ้าห่างๆก็เห็นก็เห็นชัดเลย
เอออันนี้มันเกิดจากอะไรพี่มันเล่านิดนึงพี่
อันนี้คือ ไปกันน้ำบาน
แก๊งน้ำบาน
แก๊งน้ำบาน
อืม
ซึ่งมีคนหนึ่งชื่อเอน้ำบานเขาอยู่ช่างทำเสียง
เอ๋น้ำบาน
เอน้ำบานแล้ว
กนกรุ่น
รุ่นยี่สิบสาม
รุ่นยี่สิบสามนะครับพี่เอ๋น้ำบานอ่ะ
ครับ รุ่นยี่สิบสามแล้วทีเนี้ยก็คือไปหาอะไรทำกินกัน
ครับ
แล้ววันนั้นก็คือถ้าหากินของทะเลก็คือเข้าปากน้ำ
ตลาดปากน้ำเลยอ่า
ตลาดปากน้ำ ก็เลยไปหน่อยก็ได้
ปากน้ำสมุทรปราการเราเนี่ยนะ
ก็ก็ไม่ได้คิดอะไรเลย
ไปเที่ยวกับพี่เอ๋
ไปเอ
ครับ
แล้วมาปุ๊บก็เข้าไปตลาดน้ำซื้อผงซื้อของอะไรเสร็จปุ๊บของทะเลอะไรมานั่งทำกันแล้วมันมีพวกรออยู่ที่ที่บ้านอยู่
ครับพี่ ครับ
เราสองคนมา
อ่า มาแค่สองคนเหรอพี่อืม
มาสองคน ก็ ก็ซื้ออะไรเสร็จแล้วล่ะก็เดินถือมาปุ๊บ
ครับ
มันเหมือนแวบๆมันเหมือนหางตารู้สึกว่ามันมันมีจะมีอะไรพอหันไปปุ๊บ แล้วก็ปั้งเดียว
ตีเลย
ตีครับผมโดนตีแล้วแล้วได้ยินคำว่า
ไม่มีปีไม่คุยเลยพี่
บู
บูอะไรเหรอบูเฉยอ่ะครับ
ครับได้ยินคำว่าบู
เออ
แล้วก็คือช่วงนั้นวูบหลับไปเลย
ไฟดับเลยพี่
ครับแล้วเพื่อนที่ชื่อเอเนี่ย
อ่า
บอกมึงโดนร่วมเลย
เหรอ
น่วมคือโดนซ้ำแล้วก็บอกมันช่วยไม่ได้มันก็โดน
อ๋อ โดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกันโดนทั้งคู่
โดนด้วยกันโดนทั้งคู่ครับ
ก็คือผมโดนซ้ำคือโดน โดนตรงนี้คือผมที่ผมไม่รู้คือผมนอนหลับไปเกือบวัน
สลบเลย
สลบครับอยู่ที่โรงพยาบาล
โอ้โห
อยู่ที่โรงพยาบาลปากน้ำโรงพยาบาลรู้สึกสมุทรปราการ
สมุทรปราการ เอางี้ย้อนไปนิดนึงคือตลาดปากน้ำท่านผู้ชมคือถ้าเกิดว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นคลองน้ำเน่าถูกไหมพี่แล้วก็จะมีถ้าเกิดอีกฝั่งนึงก็เป็นท่าเรือที่จะข้ามข้ามฟากถูกไหมฮะ
ครับ อ๋อใช่ครับ
พี่มาเดินแถวๆนั้นถูกไหมพี่อ่าตรงแล้วเลยไปนิดนึงมันจะเป็น
ใช่ครับมาหาซื้อของ
ป้ายรถเมล์ไปหน่อยจะเป็นสถานีตำรวจ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมพี่คือคือโซนปากน้ำโซนตลาดปากน้ำระหว่างที่พี่เดินอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
เจอบูมาหวด
ใช่ครับโดยโดยแบบไม่รู้ตัว
แล้วเขาไม่เขาไม่ เขาเล็งพี่ไปแล้วหรือไงพี่หรือว่าหรือว่าพี่ไป
ก็คือ
ยังไงพี่
ผมไม่มีเรื่องใครมาเลยนะ
เดินอย่างเดียว
เดินอย่างเดียวซื้อของอะไรเสร็จปุ๊บปุ๊บมาผม
เขาคงเล็งพี่แล้วล่ะผมว่าเขาเห็นพี่เปล่า
แต่แต่ผมได้ยินคำว่าบู
อื
คำเดียวนั่นแหละแล้วแล้วก็ทั้งดาวหรือว่าอะไรต่างๆมันมันวูบเดียว
มคำเดียว
แต่เพื่อนเพื่อนผมบอกว่า
สลบเลย
มันซ้ำมึง
เหรอ
มันมันตีเข้านี่
ตอนนั้นพี่ล้มไปแล้ว
ล้มไปแล้ว
ครับ
แล้วก็มันเหมือนโดนเขี่ยหงายมา
เออ
ก็คือ ใช่เหมือนตีกอล์ฟ
ไปเสยหน้าอีก
หัวหัวอีกสามแผล
จริงเหรอพี่
ตรงนี้แผลหนึ่ง
อ่า
แล้วตรงกลางนี้เจาะ
เจาะ
แล้วก็ตรงนี้แผลหนึ่ง
หัวสาม
แล้วก็โดนตรงนี้อีกตีเข้าหน้าจมูกคดเลยครับ
จมูกอีกเหรอ จมูกเบี้ยวเลยพี่
แล้วก็ จมูกคดครับแล้วก็ปลายหักหน่อยหนึ่ง
จมูกหักเอาง่ายๆเรียกว่าจมูกหักจมูกหัก
ครับ
คือเข้าตีเข้าตานี่เลย
นั่นดอกแรกที่ที่หลับไปเลย
อืมเหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนตาพี่กว่าจะเสียเลยนะตรงเนี้ยเออ
ครับ นั่นคือดอกแรกแล้วที่เหลือนี่เราไม่รู้อาการนี้เราไม่รู้หลับไปแล้วครับ
โอ้ เพราะเราหลับไปแล้ว โอ้แล้วเลือดมันไม่ท่วมเลยพี่
เยอะครับแต่เพื่อนบอกว่ามันเหมือนแบบ
ครับ
น้ำเลือดอะเต็มหัวเต็มอะไรหมดเลย
อืม แล้วตอนนั้นพี่เอ๋บอกเลยเขามากี่คนอะไรยังไงครับ
เขาบอกว่ามาสี่
มาสี่คนใช่ไหม
มาสี่ แต่
มีของมาเลยแหละ
มีครบ
ครบเลย
มีครบมีทั้งเหล็กมีทั้งดาบ
อืม
แล้วเขาบอกว่าตัวใหญ่พอผมหมดเลย
คือตีเดินพี่ไม่ทันรู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องครับ
เดินอยู่มาเหมือสองคนน่ะเดินซื้อของซื้ออะไรกันอยู่
ใช่ครับ
มาข้างหลังเลย
ใช่ครับแล้วโดยปกติเนี่ย เล่นกันมันจะเรียกก่อน
อ่า มันจะท้าทายกันก่อนอ่าเฮ้ยเอาบอกว่าเฮ้ยมึงกระหนกเหรออะไรเงี้ย
จะท้าทายกันในในที่วงเอาแบบแต่นี่คือครั้งเดียวในชีวิตเลย
เปิดเลยดิ
ก็คือแบบ ผมไม่รู้ตัวบอกจริง หลับแบบไม่รู้ตัว
เหรอ
ได้ยินคำเดียวคือคำว่าบู
รู้เลยว่าบูเพราะไม่ได้ยินก่อนที่จะหลับไงพี่
รู้ครับ ก่อนครับเพื่อจังหวะที่หันไปพอดี
เออ
หันไปบู
เออ
ก็คือวูบไปเลย
ครับ
อ่าแล้วก็ เห็นเพื่อนผมอะ
ครับ
บอกว่ามันเขี่ยมันด้วย
เขี่ยขึ้นมาแล้วตีซ้ำอีกตีเสยอีก
เขี่ยให้หงาย แล้วตีซ้ำ ตีเสยครับ
เขานี่ก็จมูกหัก
ครับตีเขาเนี่ยปืดจมูก
แผลที่หัวอีกสาม
แผลที่หัวอีกสาม
อืม
แล้วก็ไปไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
หลับไปกี่วัน
วันหนึ่งครับแต่ก็ชาไปอีกประมาณสามวัน
ก็คือเบอร์
เบอร์ครับยังยังยังตั้งสติอะไรยังไม่ได้
เบอร์สามวัน ไม่รู้เรื่องเลยจำอะไรไม่ได้ด้วย
ไม่รู้เรื่อง จำอะไรไม่ได้ครับแต่ดีไม่เสียหายหนักขนาดนั้นเพราะมันตีเข้าหัว
เย็บใช่ไหมพี่
เย็บครับ
ตรงหัวเนี่ย
ครับ
รวมๆแล้วกี่กี่เข็มเนี่ย
ก็ตกประมาณเจ็ดสิบกว่าครับ
เจ็ดสิบกว่าเข็ม
เจ็ดสิบกว่า
โอ้ ไม่ธรรมดานะพี่เชน
ครับ
มีหัวด้วย
ครับ
ตรงนี้อีกใช่ไหมใต้ตานี่เย็บเพราะอะไรมันฉีกเยอะอ่ะพี่ที่ที่มันติดอย่างนี้
มัน ใช่ครับก็คือมันมันเปิดมันเปิดมันเปิดมันตามเปิดเลยต้องเย็บมาแล้วมันจังหวะมันเหมือนโดนเส้นประสาท
มันเวอะไปเลยอ๋อหนังตามันเปิดไปเลย เส้นประสาทตา
ครับเส้นประสาทตาเลยเลยผ่าตัดหนักไม่ได้เพราะว่ามันอาจทำให้ถึงตาบอด
เออ อ่า ครับ
หมอทำได้เท่าเท่านี้เพราะว่า
เท่าที่ทำได้มันก็เลยดูเป็นแผลเป็นถูกไหมพี่
ใช่ครับแล้วตอนเนี้ยตาผมเนี่ย เหลือกซ้ายเหลือกขวาไม่ได้
มันติดตรงนี้เหรอพี่เพราะว่าที่ที่โดนเนี่ยนะ
ใช่ครับมัน ก็คือมันติดกับลูกตาไปเลย
อ๋อหนังตามันติดกับลูกตาขาวไปเลย
หนังตามันติดกับลูกตาไปเลยใช่ครับ
ทำให้เราเราเหลือบอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ครับ
พอมันติดอย่างนี้
เหมือนคนตาเขครับ
เออ
ประมาณนั้น
แต่จริงมันคือเกิดจากอุบัติเหตุตรงเอ็มเกิดจากเหตุนี้เอง
ใช่ครับ
ที่พี่โดนตีนี่เองโอ้เนี่ยสุดวิสัยจริงๆนะทำเขาก็มี
ครับ ครับก็
ไปโดนเขาก็หนักเหมือนกัน
ก็แบบนี้คือเหมือนกันเราไม่รู้ใครเป็นใครแล้วถามว่าเราอยากคืนไหมเราก็ไม่รู้ใคร
ครับ อืม นี่รู้ใครอีก
ใช่เพราะเราเป็น
แผลเต็มหัวไปหมดเลยเนี่ยนะ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าแล้วเราไม่รู้เล่นโม่ก็ไม่ได้เพราะเราเป็นคนอย่างนั้น
เออ เออ เออต้องเล่นถูกตัว
ถ้าถาม ต้องเล่นถูกตัวถ้าจะเอาคืนคือเอาให้หนัก
ครับ
เอาให้ถูกตัวแต่นี่เราไม่รู้
ก็หลับไปเลย
หลับไปเลย
แล้วเราก็ไม่ได้ไปแก้
เราไม่ได้แก้ครับปล่อยตามนั้น
ปล่อยเลยตามเลยก็คิดซะว่าอ่ะโดนก็โดนวะ
ใช่ประมาณนั้น
ใช่ไหมเพราะว่าเราก็เคยทำเขา
ใช่ครับ
ที่ที่เราตอนต้นอ่ะ
ใช่ครับ
ยังเอาคัตเตอร์ไปกรีดหูเขาเลยใช่ไหมพี่ไปต่อยกับโกสออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อันนี้ก็คือโดนถือว่าเจ็บหนักนะพี่พี่เชน
ครับ ก็ปางตายก็
เห็นบอกหลับไปคืนหนึ่งแล้วเบลอไปสามสี่วัน
ใช่ครับ
อืม
มันมันยังตั้งสติไม่ได้หลังจากนั้นพี่ก็ไปนอนโรงพยาบาล
มันโดนหลายทีนะพี่
เพื่อนเพื่อนก็มาเยี่ยมที่บ้านเราก็มาเยี่ยมอะไรเงี้ยแต่เรายังจำใครไม่ได้เลย
ครับ มึนไปหมดเลย
มึนครับมึนมึนไม่ใช่ว่ามึนวันหายไม่ใช่
เออ
มันไปหลายวัน
เออครับพี่สุดยอดเลยนะ
แต่บอกว่าไม่ตายดีแล้ว แต่ไม่รู้ตัวเลย <laughs> มาอยากอยากตัวตัวอะไรอย่างเงี้ยเออให้ให้ให้เห็นเห็นอ่ะเออ
เอออยากตัวตัวดีกว่า ให้เห็นก่อนแล้วคือเออสาวกันอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ แต่ผมคิดว่าอย่างเพื่อนเดาเหตุการณ์ไปนะคือมานั่งกินกันก็ได้
ครับ
แล้ว
มันเล็งเราอยู่เขาเล็งเราอยู่
แล้วมันก็ แล้วก็เล็งก็กระหนกตัวเบ้อเร่อเลย
เดินผ่านเข้าไปอ๋อ
ใช่ครับ แล้วมาอาจจะหมั่นไส้ด้วยความเมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่ถิ่นกูถิ่นบูไอ้บูปากน้ำ
เออประมาณเนี้ย แล้วเดินแบบโอ้ถือของเพลินเลยอย่างนี้เลย
โยกเลยโยกเลยเออ
แล้วมา
ต้องบอกว่าปากน้ำเนี่ยเอ่อจะมีบูสายปากน้ำบางทีเขาก็นั่งกินเหล้ากันนะครับบางทีบูเช้าเลิกเรียนไปก็ไปนั่งบูค่ำบางทีเขาจะมาเรียนใช่ไหมครับบางทีเขาก็นั่งกินอยู่แถวนั้นอันนี้ผมผมขยายความให้นะเพราะผมเคยไปถ่ายรายการที่ปากน้ำ
ครับ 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 ครับ
นะครับเอ่อ จะเป็นตรงคลองเน่าก็ดีอะไรเงี้ยแถวๆตลาดตรงนั้นก็ดีจะบูนพลก็จะเยอะอยู่เหมือนกันในถิ่นเขาใช่ไหมครับก็เหมือนเป็นเจ้าถิ่นแหละ
ครับ ครับ
อ่าพี่พี่เชนอาจจะไปเดินกับเพื่อนกับพี่เอ๋สองคน
ครับ
แล้วบางทีเขาเขาอาจจะนั่งดื่มกันอยู่พี่เดินผ่านไปอาจจะไม่เห็นไงแต่เขาเห็นพี่ไง
ครับ อ่าประมาณนั้น
เฮ้ยเอามันซะหน่อยไว้ถิ่นเรา
แต่บอกถ้าใช้เพื่อเพื่อไม้เพื่ออะไรพวกนี้ไม่ไม่ใช่โชกุนเพราะถามเพื่อนแล้ว
เออ นะ ถามเพื่อนแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่โช
ไม่ใช่โชว์นะตอนนั้นพี่โชว์กำลังดังเลยนะพี่
ไม่ใช่โชกุน ดังครับ
เออ
อันนั้นก็ชอบบวกกนกเลยแหละ
<laughs> โชว์กูที่ชอบบวชเลยใช่ไหม
ครับชอบกนกมากเลยใช่ครับ
ชอบกนกมากเจอกันไม่ได้
เจอไม่ได้ เป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องจริง
ตีกันบ่อยอะ
ในในจุดของเขานะอ่าอันนี้เราให้เครดิตเขาให้เครดิตของโชกุนเขาเจออย่างนั้นจริง
อ่า อ่าให้เครดิตให้เครดิต เขาก็ลุยหมด
เขาก็ลุยหมดแต่ถ้าบอกว่า
นะ
ไปกินเหล้าไปเขา
อืมไปกินเหล้าไป
เขาเขาก็ก็โอกับเราอ่ะเขากินเหล้าเพราะจริงๆเพื่อนบอกโชกุนสายเมาเหมือนกัน
อ่า สายเมาสายดื่ม
เออสายดื่มเหมือนกันถ้ามีเรื่องเขาก็ถึง
ครับ อืม
ก็คือต้องให้เครดิตเขาในในชื่อของยุคนั้นเขา
ดังมากๆในยุคของพี่เชนที่เป็นรุ่นเดียวกับผมเคยเจอกับพี่โชว์ไหมพี่สมัยเรียน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ไม่เจอครับ
ไม่เจอจ่าๆอ๋อคนละฝั่งด้วยนี่พี่อยู่คลองเตยพี่โชว์ก็อยู่ปากน้ำใช่ไหมพี่อืมแต่ก็เคยได้ยินเคยได้
ไม่เจอครับแต่จะคนละฝั่งครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เลยครับ
ได้ได้ยินฉายาติดหูเพราะว่ากนกฝั่งน้ำบานเนี่ยต้องเจอพี่โชว์
มันติดหูครับมันติดหู ใช่ครับ
เขาอาจจะไปเล่าให้พี่พี่เชนฟังก็ได้เออเจอกับโชกุนนะทางฝั่งนี้จะเป็นบูเป็นหลักอะง่ายเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
น้ำบานเนี่ยกลับมาทางบางนาทางสำโรงเนี่ย
ครับ
มันต้องเจอบูอยู่แล้วถูกไหมพี่เป็นถิ่นของบูเขาบูเขาต้องใช้เส้นนี้เยอะ
ใช่ครับ ถูกครับ
ใช่ไหมครับผ่านบางนา
ครับก็อย่างนี้ก็คือเรียกว่าให้เครดิตเขาถึงเป็นเป็นโจทย์ของเราแล้วแต่
ให้เครดิต ต่างสถาบัน
แต่ถ้าเขามีตรงเนี้ยก็คือต้องให้เครดิตเขาก็เหมือนเราของเราอาจจะมีตัวเขาก็คงให้เครดิตของเรา
อืม อืม อ่ะกนกก็มีตัวเจ๋งๆก็มีเยอะอ่าใช่ใช่
มันมันมันแล้วมันมันแล้วแต่มันแล้วแต่สถานการณ์ไอ้อย่างเงี้ยคือไม่ต้องกลัวว่าเราไปให้เกียรติเขาเฮ้ยอย่างนี้เขาทับหนกเราหรือเปล่า
ก็เขาของจริง
เราของจริงใช่
อ่าเพราะกนกก็พูดพูดกันเยอะ
ใช่
ในยุคนั้นใช่ไหมฮะอืมจริงๆพี่โชเคยมาออกรายการผมนะผมเคยสัมภาษณ์เขาพี่โชนิสัยดีแล้วก็มีเรื่องเล่าเยอะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ รวมถึงคนอื่นก็พูดถึงเขาด้วยในทางที่ดี
ครับ
นะครับสมัยเรียนว่าโชกุนก็คือ อีกหนึ่งของจริงอ่ะ
ใช่ครับ
นะ ไม่ว่าตอนที่ไปสัมภาษณ์พี่วิทย์พี่วิทย์ก็ก็พูดถึงหรือว่าพี่อั๋นพี่อั๋นกนกนะครับพี่อั๋นก็บอกว่าตอนนั้นโชกุนก็ดัง
ครับ อ่าฮะ ครับ
ดังในในยุคนั้น
ยุคนั้นเลยยุคนั้นเลย
ในบู แล้วก็ พี่เชนเล่าถึงนิดนึงพอดีพี่วิทย์อ่ะเขาออกรายการผมไปครั้งที่แล้วเขาพูดถึงคอนเสิร์ตที่หน้าราม อ่าที่ลุยกับประชาชื่น
อ๋อ ครับ
นะครับท่านผู้ชมถ้าใครดูเทปที่แล้วที่พี่บอกว่าเล่นกับชื่น
ครับ
ที่หน้ารามเนี่ยฮะที่พี่วิทย์ไปเล่นเนี่ยต้นเหตุคือจากพี่เชนนั่นเองพี่เชนขยายความวันนั้นหน่อยพี่
ใช่ครับ อ่าก็คือวันนั้นก็ไปดูคอนเสิร์ตที่ราม
ครับ
เขาเรียกว่าคอนเสิร์ตไฟ
คอนเสิร์ตไฟ
คอนเสิร์ตไฟจะมีล็อกเคสตรามีซูซู
หลังล็อกเคสตรา
ครับก็จริงๆอ่ะวันนั้นก็คือกนกก็ไป
ครับ
ก็ไปประมาณนึง
ประมาณหนึ่ง
ครับสุดท้ายก็คือไปไปเล่นกับทางขอโทษนะก็คือทางมาเฟียราม
มาเฟียราม
ไม่ได้ตั้งใจไปเล่นกับโรงเรียนอื่นเลย
อ่ามาเฟียรามก็คือมีชื่อเสียงในรามคำแหงในยุคนั้นแหละอ่า
ครับ ในในสถาบันคงใต้เขาในฐานะประมาณนั้น
ครับครับ